น้ำฝน ไป ยิ่งเตะยิ่งแย่นะน้ำฝนนี่ดูดู โอ้ยจังหวะเราไม่ได้เลยครั้งอาจจะรีบไปมั้งนะฮะก็ไม่รีบไม่ต้องรีบเท่าไหร่หรอกเอาพอที่จังหวะได้ ความร่างไอศครีม อ่ะต่อไปนะครับน้องนะครับบอพลอย อ้าวบอพลอยดูสไตล์แรกของเชือกนี้บอพลอย ฤดูการท่าชุดที่ไม่เหมือนใคร <laughs> โอ้จับทุ่มใส่ขาตัวเองนะเมื่อกี้อ่าน้ำหนักอาจจะยังไม่ไม่ดีพออ่าดูครั้งที่สองอีกครั้งครับ หนึ่งสองไปตรงนี้ ยังไม่ตรงกรอบนะ ไม่พลัง อีกอย่างนะ เบรกไม่ดีจังหวะไม่ดีดูดูครับเอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย อ่าเดี๋ยวดูถอยตั้งหลักใหม่ครับครับผมน้องบอพลอยนะครับขอใช้ลูกใหญ่ครับผมจังหวะนี้ขาหลังจัดไป ไม่ เข้ากรอบใหญ่กันบ้างครับนะรุ่นใหญ่เชือกนี้นะครับวัย ยี่สิบหก ปีนะช้างที่มีความสามารถก่อนหน้านี้ท่านก็ได้เห็นไปแล้วนะครับผมนะครับในความสามารถในการวาดรูป ศิลปะในวาดได้สวยมากอ่าเดี๋ยวมาดูความแม่นระยะนี้นะครับในการดวลจุดโทษบาสเกตบอลจะทำได้หรือเปล่าฮะอ่าจังหวะนี้ของสายฟ้าพร้อมหนึ่งสอง ไม่ได้ครับเบาเวนิดนะอ่าเดี๋ยวยังให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งดูโอกาสแก้ตัวครั้งที่สองครับผม ครั้งที่สองของสายฟ้า ไม่ได้อีกครับพลาดไปอีกครับ ต่อไปครับ